ไปลุยค่ะ5332ค่ะ
5 3 3 2 5 3 3 2 5 3 5
อยู่นี่ค่ะ นี่ไง5332
ป๊าป๊าก็ไปถูกแล้วไง
ว้า ว
โอ้ยเย็นอ่ะ โอเค ไม่ต้องขึ้นไปนอนด้านบน
ว้าว
ขึ้นไปนอนด้านบน
เอากระเป๋าออกก่อนก็ได้ค่ะ
เรามาจะนอนด้านบน
โอ้โห เป็นไงล่ะ
แล้ว
เอารองเท้าปิดให้เรียบร้อยค่ะ
แต่ด้านบนมันเป็นรูปปลาวาฬไม่มันเรามานอนแล้ว
โอ้โห
การ์ดสำรองไปไม่ต้องถอดออกนะครับใช้บนโต๊ะไม่ได้ออกไปข้างนอกนำสองอันอยู่ในซองออกไปนะครับอันนี้จะไว้เหมือนเดิมครับผมครับ
มีสไลเดอร์ด้วยเรามาลงสไลด์ เรากลายเป็นลิงไปแล้ว เราชอบเป็นลิง
อะไรนะคะ
อย่าปลา
อันนี้เสียบไว้เหมือน
ไม่ได้ฟัง
วานขอไปเล่นสไลเดอร์หน่อย
เดิมเอาอันนั้นออกไป
อ๋อมันมีกี่อัน
อันนี้ก็เรามานะตอนนี้มันยังไม่วิ่งระวังผี
มันสองอัน
อ๋ออันนี้ออกไปมันมีสองการ์ด
มาหลอกหรือเปล่า ใช่
อ๋ออันนี้เสียบไว้ก็ได้
เรามา
เอาแล้วอันนี้มันของใครคะอ๋อมีสองอันคืออันนี้ของใคร
ของแม่บ้านครับ
อ๋อแม่บ้าน
แม่มีทีวีด้วยทีวีสองเครื่อง
โอเค
ว้าย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
จะมาเมียจะบอก ห้องน้ำอยู่แค่นี้ ประมาณเมียจะบอก
นี่ห้องน้ำ
กระเป๋าครับทุกคนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
ตรวจสอบห้องน้ำหน่อยตรวจสอบหน่อยกระเป๋าครบไหม
มาดูสิ นี่ของประวันนุ่มมากใช่
โอ้ย
กระเป๋าครบนะครับ
โอเคค่ะ